เครื่องเล่น CD ก็เสีย สาย aux ก็ไม่มี จะทิ้งก็เสียดาย เรามาเพิ่มสาย aux กันเองดีกว่า สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับโจโจ้ก็ได้ทำการ เพิ่มสาย aux เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเช็คลำโพงกันนะครับ ซ้ายขวาว่าดังดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องนะครับ เช็ค นี่เป็นโหมด CD นะครับ แล้วก็กดที่ดิสนะครับ เครื่องเสียงรุ่นนี้ไม่มี aux นะครับ ไม่มีสายต่อ aux นะครับ เราก็เลยต้องทำการดัดแปลงพันธุกรรมนะครับมี aux แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คลำโพงนะครับ ว่าเราต่อถูกไหมนะครับ
Left channel, right channel, both channels, left channel, right channel, both channels, left channel,
โอเค
right channel,
ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวลองฟัง
both channels.
เพลงดูนะครับ step ต่อไปนะครับ ผมจะทำเป็นบลูทูธด้วยนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับผม เป็นไงครับ รู้ไหมครับว่าทำไมถึงไม่ซื้อเครื่องเสียงใหม่ เพราะว่าเครื่องเสียงเดิมเนี่ยมีคุณภาพเสียงที่ดีอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเราอยากได้เป็นจอนะครับ เราก็แค่ติดจอเข้าไปแค่นั้นเองนะครับในอนาคตเราก็จะทำเป็นบลูทูธนะครับ แล้วก็ติดเป็นแบบแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ บ๊ายบาย